ที่ชิคาโกนะครับภาคเช้าพระครูบดีกาวุฒิพงศ์วุฒิวังโสท่านประธานสงฆ์นำผู้มีบุญครับสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร จากนั้นก็ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีล 5ครับ และกล่าวคำถวายข้าวสาร โดยมีกัลยาณมิตรศาสตราจารย์ดร.สุนันทาเตยราชกุลเป็นประธาน ตามด้วยพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับ โดยมีกัลยาณมิตรแพงศรีราธิจิต กัลยาณมิตรศรีพร พรทิพย์สวัสดิ์ครับเป็นประธาน จากนั้นคณะสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาครับ ท่านประธานบุญพิธีถวายจตุปัจจัยเทยธรรม จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโมทนียกถา แจ้งข่าวสารงานบุญของทางวัดพระธรรมกายชิคาโกที่จะจัดในโอกาสต่อไป อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับสำหรับการประกอบบุญญกริยาทั้งการทำทาน รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา แม้ว่าตัวจะอยู่ไกลถึงต่างแดน แต่ใจก็แน่นแฟ้นรักในพระพุทธศาสนาครับ